วันเกิดยายลองนะคะ ดูวันเกิดยายลอง
ดีใจลุงพลมาด้วยค่ะ วันนี้นะคะยายก็
สีนั่งกับบ่นั่งสียืนกับบ่ยืน
สีนั่งนั่นแหละดีแล้ว
สีนั่งนั่งดี
ที่ยืนนี่ก็มันก็ปวด
เป็นตัวแทนของบอสรัชนี
มาเปิดงานหรืออะไร
เออ
ไม่เคยเนาะเราไม่เคยเราไม่มี เราไม่เคย คุ้นเคยต่อแบบนี้
ค่ะ
ธรรมดาบ้านเรานะ
ค่ะ
โอ้โหกล้องแม่
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์
เห็นแต่หลังไอ้นั่นเนาะค่ะกล้องแม่
หนังในละครเขาเป่าเค้กเขาจัดเค้กจัดอะไร
ค่ะ
แม่ไลฟ์สดอยู่นั่นน่ะ
เพราะเราไม่เคยจริง
นี่บอก
ใช่
ไม่สน
ใจ
เอาจังซี่เอาซี่เดี๋ยวเราเตยจักก่อนเตยไว้พรให้แม่จำลองจักก่อน
จ้า
เหรอคะ
ให้ลงปิดสุดท้าย
อีไมเนอร์
ยกให้แม่หน่อยลูก
เต้นไปด้วย เต้นไปด้วย
งานมูลงานชิ้นกินหา
เออเออ
งานมูลงานชิ้นกินหา
เออ
ในงานยิ้มแย้มแจ่มใสคนละยิ้มใจยิ้มคนละยิ้มใจ ละลายหัวใจ ศรัทธาแรงกล้าล้นเหลือศรัทธาแรงกล้าล้นเหลือเพื่อนุรักษ์เรือ
ลืมวัดผ้าปิดปาก
บ่ได้เสียดายไปละบ่ได้เสียดาย ใจที่ได้ แต่จังว่าบุญท่านได้ลงทุนปัจจัยหลายพันพันอย่างพี่น้องกำลังมาโฮมตึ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 ม คุณใจ น่าสดใส สุขใจได้กินงานทั้งรังรา บานสำราญ เจ้าภาพใจบุญขอบคุณดูแลในงานดูแขกเมืองต่างบ้านนั้นด้วยเป็น เสียงลำของลูกสาวรัตนาดาเหลามา ในงาน เจ้าภาพใจบุญอบอุ่นดูแลน้ำใจ มามอบพวงมาลัย ใจ แสดงในงานวัน แสดงในงานวันนี้ เจ้าภาพใจดีมีแต่มักม่วน เออ มักม่วนละมักม่วนมักม่วน มักม่วนละมักม่วนมักม่วน บ่มีคนนอละแม่นหน้าฮ้าน บ่ต้องย้านละม่วนกันเต็มที่ เจ้าภาพแฮปปี้มีใจเกินร้อย แม่ลองแฮปปี้ละมีใจเกินร้อย ทั้งลำทั้งต่อยเสียงหัวตึมตึม ตึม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  ม่วนทุกสะเทินสะเทิน ลืมแจ้ง ขอให้แม่ลองมีความสุขมากๆ นะคะ อ่ะ ลุงจิม ลุงจิม
มีความสุขเยอะนะครับ
ลุงจิมจะว่ายังไง
ในนามของคุณรัชนีนะครับ ผมเป็นตัวแทนมอบเครื่องสเปค
คุณรัชนี โลกายุทธ ใส่นามสกุลด้วย
จำนามสกุลไม่ได้ครับ
โลกายุทธค่ะ
โลกายุทธ
เครื่องฟอกอากาศสเปคแอร์
FO เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่จำลอง
แกะไหม แกะไหม ไม่แกะ
ไม่แกะก็ได้ เดี๋ยวต้นอ้อจะแกะให้พรุ่งนี้
เดี๋ยวค่อยจะขอบคุณคุณ
รัชนี โลกายุทธ
เพราะรัชนีติดประชุมกับลูกค้า มีนัดทานข้าวนะคะ ก็เลยมาไม่ทันเนาะ ค่ะ
ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่หยิบยื่นให้ยาย ของดีๆ ที่ยายไม่เคยได้ในชีวิตวันนี้ยายก็
พี่อ๋อมา
พี่อ๋อกลับบ้านครับลุง
ยินดีขอขอบคุณ
กลับบ้าน
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ตัดเค้กมาดิ ตัดเค้กมาดิ
อยู่ดีมีแฮงเด้อยายลอง
อันนี้รายการของ
สุขภาพแข็งแรง
ร่มใส่ลูกหลานเด้อยายเด้อ จ้า แข็งแรง
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อยายจำลอง
ในระหว่างตัดเค้กนะครับ ก็จะมีของขวัญนะครับ ก็จะมีของขวัญจาก
ตรงนี้ชัดแล้ว
คุณนันชาแนลนะครับ ของคุณนันชาแนลนะครับ เป็นช่องยูทูบอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ส่งของมาให้นะครับ ให้กับยูทูบนะครับ ตามที่มีรายชื่อนะครับ เดี๋ยวจะเรียกรายชื่อเด้อแต่ละคนนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้นะ ไม่ต้องเสียใจเนาะ นะ คุณนันอาจจะยังไม่รู้ว่ามีช่องไหนบ้างนะครับ คุณนันก็ส่งมาตามช่องที่มีชื่อเนาะ นี่นะครับ เสือพาไป
ครับผม
พี่เสือครับ พี่เสือ
ขอบคุณคุณนันชาแนลด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณนันชาแนลนะครับ
มานาสตอรี่
ได้แล้ว ได้แล้ว ขอบคุณคุณนันชาแนลด้วย
หมอหนุ่ม
ตอนนี้พี่เสือดูช่องให้แม่ผู้ใหญ่อยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเสือพาไปนะ ไม่ใช่ ที่เข้ามารับชมช่องแม่ผู้ใหญ่นะฮะ อ๋อ มีการตัดเค้กแล้วนะฮะ ตอนนี้ให้ลุงแล้วนะฮะ
ให้อวยพรก่อน ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่ได้คลิปเลยเข้าบ้านไม่ได้
งานแบบนี้เรา
อิ่มใจวันนี้
ปาดคำโค้งเจ้าปาด
ดูวิธีในการกินเค้กตาม
พี่เพชร
พี่เพชร
พี่เพชรพี่นัท ขอบคุณคุณนัน Channel ด้วยนะคะ กัปตันดัมซิ่ง
ป้อนเลยยายป้อนเลย
ยายสมอน
ป้อนตาหน่อยยาย
ไม่ให้ตาป้อนเค้กแม่ เอาใหม่ตาป้อนเค้ก
อันนี้พี่อ๋อได้เยอะกว่าเพื่อน
โอ้ มีเกียรติทุกคนนะคะ
เฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็นอดิศรสกลนครนะครับ แต่ก็เขียนว่าอนุสรณ์
โอ้ฮักกันดี
พี่นัทมาทำต่อหน่อยอ้อจับมือจับนิกกี้ ลืมตัวมือไปจับ ถ้างั้นใครทำได้
น้องตูมตาม ตูมตามอยู่ไหมครับ
ครับส่งข้างหลังเลยส่งข้างหลังเลยครับข้างหลังเลยครับข้างหลังเลยครับตามตาม
ช่างตั้มสามีคุณพอลลี่
พี่พอลลี่พ่อนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
คุณอนุวัฒน์01ครับ
นี่ครับ อนุวัฒน์มานี่นะครับอนุวัฒน์ครับ
แอนชาแนล แอนชาแนลมาไหมเอ่ย
ยังค่ะพี่เอ็นอยู่ที่สามแยกน้องโซนะ
บาวหอม แม่บ้านบาวหอม
แม่บ้านบาวหอมนะคะ
มาไหมเอ่ย
แม่บ้านบาวหอม
ลุงจิมมี่ จริงบ้างไม่จริงบ้าง
ว่าเจ้าของก็เป็นเนาะ
โอ้
สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้แม่ผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้พี่เสือนะฮะยึดช่องแม่ผู้ใหญ่ออฟกกอกอยู่นะ
พี่ออสไม่อยู่ค่ะ
ชมบรรยากาศนะฮะตอนนี้ก็มาเซอร์ไพรส์ วันเกิดมาดามจำลองนะครับผมนะมีการเป่าเค้กมีการ
โพธิไม่อยู่
แจกเสื้อผ้าจากคุณนันชาแนลด้วยนะครับผม
โอ้มาต่อยก็ได้นะคะ ขอบคุณคุณนันนะคะ
ครับก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้
บาวต้อย โกโก้ไลท์
คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ
น้องโจ้